หงส์จ้องบาโกร่าแทนที่ซาร่าปืนเอาด้วยนะจ๊ะ ฟานไดค์หวังหงส์ต่อยอดจากชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลาน ขาดไปก็แชมป์ได้แม็กเคเชียยันซาร่าไม่ใช่คนที่แบกหงส์นะ สล็อตปลื้มหงส์เคด้วยเกมรับหยุดอินเตอร์เรียกว่าอยู่หมัดเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้เบอร์เทนสปอร์ตสื่อดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอล2ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองจ้องดึงบาสเร่บาโคราตัวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทีมแข้งในวัย 23 ปีถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมของรุยเอนริเก้ที่เป็นคนดึงมาร่วมทีมจากริยงเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วกดไปมากถึง 21 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งลีกเอิงเฟรนช์คัพและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสัญญาที่เซ็นกันไว้จนถึงปี 2028 ทำให้เขาเองนั้นไม่มีเรื่องย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวเร็วๆนี้แต่มีการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวนั้นต้องการสัญญาเพื่อที่จะพร้อมตัวเลขค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามสื่อแดนน้ำหอมเผยบอกว่าการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ติดขัดทำให้หลายสโมสรต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทางเรเทนสปอร์ตระบุว่าการย้ายทีมหลังจากที่จบฤดูกาลนี้มีความเป็นไปได้โดยทางลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลแสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมแม้จะมีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่อยากจะได้ตัวร่วมทีมเช่นกันแต่ว่าไม่อยู่ในตัวเลือกของบาโกราที่จะดึงมาร่วมทีมบาโกราย้ายมาจากคณะของเปแอสเชในราคา 45 ล้านยูโรโดยปัจจุบันนั้นมีการประเมินค่าตัวนักเตะอยู่ที่ 70 ล้านยูโรนะ เฟอร์จิล ฟาน ไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลต้องการจะให้เพื่อนร่วมทีมใช้ชัยชนะสำคัญเหนืออินเตอร์มิลาน 1-0 เป็นรากฐานในการสร้างความสม่ำเสมอการก้าวไปข้างหน้าเพื่อจะตอบโต้เสียงวิจารณ์จากภายนอกนี่คือความรู้สึกที่ดีของการได้รับชัยชนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรานั้นกำลังพยายามหาความสม่ำเสมอและสิ่งที่สามารถใช้เป็นรากฐานในการสร้างทีมในครั้งนี้ได้มองว่าค่ำคืนนี้จะเป็นหนึ่งในการแสดงผลงานเหล่านั้นมันเป็นเกมที่ยากเสมอเราจัดการเกมนี้ได้ดีจริงแล้วเกมนี้อาจจะจบลงด้วยที่สกอร์ 0-0 แต่สุดท้ายมันก็จบลงในแง่บวกสำหรับเราเห็นชัดเจนแล้วว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกภายนอกมากมายซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณทำผลงานได้ไม่ดีมันสมควรแล้วเช่นกันเราต้องการพัฒนาการเราต้องมีความสม่ำเสมอและก็ชนะเกมในครั้งนี้ให้จงได้เรายังคงทำได้ไม่มากมายเท่าที่เราต้องการเราต้องรวมพลังกันและก็เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างที่ เรานั้นเคยเป็นมา นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลยึดถือนะ โดยเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Mohamed Salah ที่เป็นประเด็นร้อนในเวลานี้ ฟานไดค์ให้ความเห็นบอกว่าเป็นเรื่องยากหน่อยนะ แต่ก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากในภาพรวมที่พวกเราทุกคนนั้นกำลังเผชิญอยู่ ระหว่างโมกับสโมสรมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น วันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ นั่นคือความเป็นจริง ผมเองก็ไม่คิดนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในแง่ของสมาธิและความมุ่งมั่นของเราสักเท่าไหร่นัก อาร์ยังไงเจสัน แม็กเคเทีย อดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเองก็ได้ออกมาวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาว่า Mohamed Salah ไม่ใช่นักเตะที่ประเภทแบกทีมอย่างที่หลายคนเคยเชื่อ พร้อมย้ำว่าแม้ว่าไม่มีสตาร์อียิปต์รายนี้ หงส์แดงก็ยังคงดีพอและจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เหมือนที่ผ่านๆมา ซาลาห์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2017 สร้างผลงานสุดยิ่งใหญ่ยิงไปแล้วมากถึง 250 ประตู และก็ทำไปอีก 116 แอสซิสต์จาก 420 นัด รวมถึงพาทีมซิวแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพ และก็คาราบาวคัพ อย่างละถ้วย อย่างไรก็ตามแม็กเคเทียเองก็เพิ่งเคยลงเล่นให้กับทีมมากกว่า 100 นัด ระหว่างช่วงปี 1995 ถึงปี 1999 กลับมองต่างออกไป ไม่เลยนะ ซาร่าไม่ใช่คนที่แบกลิเวอร์พูล เขากล่าวแบบที่ไม่อ้อมค้อมในบทสัมภาษณ์ล่าสุด ตัวเลขของเขายอดเยี่ยมก็จริง แต่หลายครั้งฟอร์มของเขาก็ทำให้คุณหงุดหงิดใจได้เหมือนกัน แม็กเคเทียเสริมว่ามีหลายเกมที่ซาร่าเงียบไปจากเกม แต่ทีมยังคงมีผู้เล่นคนอื่นที่ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ในครั้งนี้แทนได้เสมอ โดยซาร่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไป แต่ถ้าพูดถึงคำว่าแบกสโมสร คนที่เคยทำแบบนั้นได้คือสตีเวนเจอราร์ด เมื่อถูกถามว่าหากลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นซาร่าในปี 2017 ทีมจะยังคงประสบความสำเร็จแบบเดิมได้หรือไม่ อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษตอบทันทีบอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหากว่าไม่มีจอร์แดน แฮนเดอร์สัน เขาอธิบายว่าแฮนเดอร์สันอาจจะไม่มีตัวเลขประตูหรือว่าจอมแอสซิสต์หวือหวาเหมือนแนวรุก แต่ว่าบทบาทผู้นำและการแย่งบอลคืนให้ทีมคือกุญแจสำคัญ เขาแย่งบอลกลับมาแล้วก็จ่ายให้กับซาร่าไปทำประตูในหน้าที่ของเขา ซาร่าเองก็ไม่ได้แบกสโมสร เขาแค่ทำในส่วนของตนเองในครั้งนี้เท่านั้น โดยอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลแสดงความพอใจอย่างยิ่งกับการที่เล่นเกมรับของทีมที่สามารถจะรับมือกับเกมรุกอินเตอร์มิลานได้ตลอดรอดฝั่งก่อนจะมาได้ประตูท้ายเกมควักชัยชนะกลับอังกฤษในครั้งนี้ลิเวอร์พูลที่สะดุดเสมอ 2 นัดเกมติดต่อกันนะฮะ แถมยังมีประเด็นร้อนของ Mohamed Salah เจองานหนักในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานที่ชนะ 3 นัดรวดยิงลงกันแล้ว 11 ประตูก่อนสุดท้ายจะเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะได้สำเร็จจากจุดโทษท้ายเกมของโดมินิค โซบอสไลเราตามหลังอินเตอร์อยู่ 3 แต้มและถ้าคุณต้องการติดท็อป 8 คุณต้องมีอย่างน้อย 15 แต้มสล็อตได้กล่าว สิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดคุณสามารถทำได้ก็คือการมาเอาชนะที่นี่เท่านั้น พวกเขามีทีมที่ดีมาก แต่โดยรวมแล้วเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจากเราซะมากกว่า กองกลางช่วยเหลือเกมรับได้มากเสมอแต่ครั้งนี้เราเองก็เห็นความมุ่งมั่นอย่างสูงจากผู้เล่นเราเพจสูงขึ้นในครึ่งหลังเราตัดสินใจที่จะคงจำนวนผู้เล่นเพิ่ม1คนในแนวรับผู้เล่นทั้ง11คนมาอยู่หลังลูกบอลเพื่อที่จะพยายามทำให้แน่ใจนะว่าเรานั้นจะไม่เสียประตูและสุดท้ายเราก็ได้ลูกจุดโทษแต่หลังจากที่เกมรับกับทางด้านของ PSV Forest ที่เราเสียไป7ประตูในเกม2เกมมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเสียประตูน้อยลงและนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ในเกมกับเวสต์แฮมจากนั้นเราเล่นกับซันเดอร์แลนด์โอกาสแรกของพวกเขามาในช่วงนาทีที่ 86 ประตูแรกของพวกเขาไม่ได้เป็นโอกาสด้วยซ้ำไปแล้วจากนั้นก็มาถึงเกมกับทางด้านของบรีดเกมนี้เราแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณในครึ่งหลังและก็เปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เอาละไงแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลเปิดใจทีมคว้าชัยชนะยิ่งใหญ่และก็สุดสำคัญเอาไว้ได้หลังบุกเชือดอินเตอร์มิลาน 1-0 ในเกมยุโรปนะลิเวอร์พูลลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเยือนอินเตอร์มิลานท่ามกลางข่าวร้อนแรงจากการให้สัมภาษณ์ของ Mohamed Salah ซึ่งก็ถูกดรอปในเกมนี้ก่อนจะเป็นโดมินิค โซบ็อกสไลซัดจุดโทษท้ายเกมให้กับทางทีมบุกชนะ 1-0 นี่คือผลเกมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากพวกเรารู้ดีนะว่ากำลังมาเยือนสนามที่ยากลำบากในครั้งนี้และก็เจอกับทีมที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีเราเองต้องแสดงสปิริตการต่อสู้และก็สู้สุดกำลังการรักษาคลีนชีทได้เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งก่อนที่เราเองนั้นจะไปทำประตูได้ในท้ายที่สุดโรเบิร์ตสันก็ได้กล่าวพวกเราทุกคนต้องการชัยชนะในเกมนี้เราเองนั้นรู้ดีนะว่าผลเกมการแข่งขันและก็ฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นยังไงมันยังไม่ดีพอไงสโมสรแห่งนี้มีความสำคัญที่กับการได้ไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านี่จึงเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนก่อนจะได้ประตูชัยท้ายเกมลิเวอร์พูลส่งบอลตรงตาข่ายไปได้ก่อนแล้วในครึ่งแรกจากลูกโหม่งของอิบราฮิมา โกนาเต้แต่ VAR จับแฮนด์บอลของอูโกเอกิติเก้จังหวะก่อนหน้านั้นไปซะก่อนสำหรับผมแล้วการตรวจสอบแฮนด์บอลครั้งนั้นใช้เวลาถึง7หรือว่า8นาทีถ้าคุณทำแบบนั้นจริงคุณต้องการจะยึดการตัดสินใจในสนามเป็นหลักในครั้งนี้คุณต้องยึดมั่นในการตัดสินใจนั้นส่วนจุดโทษนั้นก็ดูจะเบาไปหน่อยนะแต่มันก็เป็นการตัดสินที่ได้หรือว่าให้ได้ในทุกพื้นที่ของสนามโรเบิร์ตสันก็ได้กล่าวชัยชนะเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลมีเพิ่มเป็น 12 แต้มจาก 6 นัดอยู่ที่ 8 ของลีกเฟรชและมีลุ้นเข้ารอบโดยอัตโนมัติ โดมินิค โซบ็อกสไลด์ชาร์จจุดโทษชัยพาลิเวอร์พูลบุกชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับทำสถิติร่วม 10 ประตูในช่วงซีซั่น 2025 กลายเป็นคีย์แมนคนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลทันที เปิดผลงานของโดมินิค โซบ็อกสไลในเกมที่ช่วยลิเวอร์พูลบุกชนะอินเตอร์มิลานถ้วยแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เป็นแข้งหงส์คนแรกที่มีส่วนถึง 10 ประตูในฤดูกาลนี้ อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงกลับมาสู่เส้นทางในการคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหลังบุกไปเฉือนอินเตอร์มิลานทีมแกร่งของอิตาลี 1-0 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 6 เมื่อวันอังคารที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ประตูชัยจากโดมินิค โซบ็อกสไลกองกลางทีมชาติฮังการีที่ซัดจุดโทษเข้าไปนาทีที่ 88 ทำให้เก็บไปแล้วมากถึง 12 แต้มจากทั้งหมด 6 นัดสำหรับผลงานของโซบ็อกสไลในเกมชนะอินเตอร์มิลานมีดังต่อไปนี้ ลงสนาม 90 นาทีทำไปได้ 1 ประตูสร้างโอกาส 2 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 86% สัมผัสบอล 63 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 1 ครั้ง และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ